ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเรามาเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ท่านั่งมารวิชัยนะครับเนี่ยด้านบนก็จะเป็นซุ้มนะครับเนี่ย จะเป็นซุ้มอย่างนี้นะฮะส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นรอยนิ้วมือของผู้กดนะครับเนี่ย หลังจะเป็นนูนๆอย่างนี้นะครับ ดีทางเสน่ห์เมตตานะครับโชคลาภนะครับเนี่ยเจรจานะครับพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนี่ย ท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์ที่สองนะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์สมเด็จแหวกม่านข้างเม็ดนะครับเนี่ย องค์นี้จะเป็นอาจารย์ตั้วสร้างนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ นะฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์สีแดงนะครับเป็นองค์สีแดงนะครับมีทั้งองค์สีแดงสีดำแล้วก็สีขาวนะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนี่ย สมเด็จแหวกม่านข้างเม็ดนะครับเนี่ยท่านั่งสมาธินะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันคูนะครับเนี่ย พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับสร้างเมื่อปี 43 นะครับ ปลุกเสก5พิธี5วาระนะครับออกวัดซับลำไยนะครับ แล้วก็ปลุกเสกหลายพิธีนะครับ เนี่ยท่านใดสนใจนะครับ อาจารย์ตั้วก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นผู้สร้างนะครับมวลสาร350 เจจินะครับเนี่ย น่าเก็บสะสมนะครับเป็นพระของหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับอาจารย์ตั้วเป็นคนรวบรวมมวลสารสร้างนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นแม่นางกวักนะครับ นางกวักพิมพ์เล็กนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับเนื้อนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นางกวักเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่นะครับ นางกวักนะครับกวักสูงเลยปากไม่อดไม่อยากนะครับ เนี่ยนางกวักเนื้อผงน้ำมันพิมพ์เล็กหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ย นี่กวักสูงนะครับจะมีซุ้มนะครับมีซุ้มเม็ดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ ส่วนด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับเราจะมองเห็นมวลสารต่างๆนะครับ เนี่ยอยู่ในเนื้อพระนะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังบางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับบางองค์จะมีรอยปาดนะครับ นี่ขอบข้างนะครับตัดเรียบร้อย มีความเก่าได้อายุนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับนางกวักหลวงพ่อกวยนะครับ เมตตาค้าขายโชคลาภนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์สุดท้ายองค์นี้จะเป็นพระรอดนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเป็นพระรอดเขี้ยวงูนะครับเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ย นี่ด้านหลังจะเป็นหลังนูนๆอย่างนี้นะครับ นี่พระรอดเขี้ยวงูนะครับด้านข้างด้านปลายบนจะมีโค้งๆเหมือนเขี้ยวงูนะครับสังเกตนะครับเนี่ย เขาเลยเรียกพระรอดเขี้ยวงูนะครับเนี่ย ถ้านั่งมารวิชัยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับผมจะแปะเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้ให้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามกันด้วยดีมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ